สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำมังงะวายเหมือนเดิมค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องนี้ จะเป็นแนว อันธพาลค่ะ เป็นแก๊งแต่ละแก๊งปกครองแบ่งกันปกครองที่ตะวันออกที่ตะวันตกอย่างนี้นะคะ ซึ่งพระเอกของเราก็เป็นอีกแก๊งหนึ่ง พระเอกของเราก็เป็นอีกแก๊งหนึ่ง ซึ่งทั้งสองคนอ่ะ อีกแก๊งหนึ่งอยู่ตะวันออก อีกแก๊งอยู่ตะวันตก ก็คือมีเขตแดนแบ่งกันด้วยนะคะ ว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกัน ซึ่ง นายเอกของเราอ่ะ เป็นคนที่เรียกว่าซินเดอเรลล่ากันนะคะ เพราะว่าพระเอกอะ นางเอกของเราอ่ะจะเป็นศัตรูกันหน่อยๆ ก็คือเจอหน้ากันแล้ว <laughs> จะกัดกันนะคะ ไม่ค่อยถูกกัน แต่อันที่จริงอ่ะ นางเอกอ่ะชอบพระเอกมากๆ แต่ว่าเป็นคนซินเดอเรลล่าที่ถ้าอยู่ต่อหน้าก็คือพูดไม่ตรงกับใจ แต่พอกับลับหลังเนี่ยเสียใจมากที่ไม่กล้าคุยกับเขาหรือว่าพูดไม่ดีไปกับเขา ซึ่งเป็นเรื่องนึงที่สนุกนะคะ เพราะว่าพระเอกของเราเคยช่วยนางเอกเอาไว้ตอนเด็ก ก็เลยทำให้ นางเอกของเราปลื้มพระเอกของเรามากๆเลย แต่พระเอกของเราไม่รู้ตัวนะคะ เพราะจำไม่ได้ ซึ่งเป็นเรื่องนึงที่สนุกค่ะ เรื่องนี้จะมี กากสองด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่สนุกค่ะ ต่อด้วยเรื่องที่สองนะคะ เรื่องนี้ มีแปลไทยแล้วแต่ว่ายังไม่หมดนะคะ เรื่องนี้รู้สึกเหมือนจะแปลถึงแค่2ตอนเอง เรื่องนี้ จะเป็นแนวที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กกันค่ะ พระเอกกับนางเอกเป็นเพื่อนสมัยเด็กกัน ซึ่งพระเอก บอกกับนางเอกว่าถ้าหากว่าพระเอกโตขึ้นพระเอกจะแต่งงานกับนางเอก นางเอกก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่า ในกฎหมายอ่ะมันไม่ได้มีกฎหมาย ที่ให้ผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายด้วยกัน พระเอกของเราก็เลยจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้แต่งงานกับนางเอก ด้วยการที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ เพื่อที่เปลี่ยนกฎหมายเพื่อจะได้แต่งงานกับนางเอกค่ะ เป็นเรื่องที่สนุกนะคะ เรื่องนี้แปลถึงตอนที่2เองค่ะ ยังไม่ได้แปลต่อ นะคะ แต่ว่าอังกฤษเนี่ยรู้สึกมันจะจบแล้วนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกมากๆเลยค่ะ ต่อด้วยเรื่องที่3นะคะ เรื่องที่3เนี่ย จะเป็น นางเอกเป็นคนที่ใจดี แล้วก็ชอบเด็กมากๆ ซึ่งวันหนึ่ง กลับจากที่ทำงานมา ก็ไปเจอเด็กคนหนึ่งที่ยืนตากฝนอยู่ ก็เลยไปช่วย ซึ่งมันดึกแล้ว ก็ไปถามเด็กคนนั้นว่าพ่อแม่อยู่ไหนหรอ หรือว่าหลงทาง สุดท้ายก็ ไม่รู้ว่าพ่อแม่อยู่ไหน นายของเราก็เลยชวนมาอยู่ที่บ้านด้วยละกันนะ เพราะว่ามันดึกแล้ว ก็เลยพามาอาบน้ำแล้วก็ทำอาหาร ซึ่ง นางเอกของเราก็ทำอาหารไปใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนมีดจะบาดมือนะคะ เลือดก็เลยไหล พอเลือดไหลเท่านั้นแหละ พระเอกของเราก็ดื่มเลือดของนางเอกนะคะ เลียที่นิ้วเสร็จก็เริ่มอยากจะดื่มเลือดมากขึ้น ก็เลยกัดที่คอของนางเอกไปนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นพระเอกของเราเป็นแวมไพร์ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่สนุกนะคะ แล้วนางเอกจะให้พระเอกอยู่ด้วย หรือว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็ไปติดตามได้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็แปลไทยจบแล้วค่ะ ถ้าหากว่าสนใจก็ไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนชื่อเอาไว้ใต้คลิปค่ะ